ความรู้สึกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่กุ้งนะคะ ERM Thailand นะคะ ก็คือขอบพระคุณพี่กุ้งนะคะ ที่เล็งเห็นศักยภาพของโจ้จริงๆ เวทีนี้ก็คือเป็นเวทีสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่เป็นแม่ๆทั้งหลายนะคะ ได้มาแสดงความสามารถแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์นะคะ โจ้ก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดี วันนี้รู้สึกตื้นตันดีใจภาคภูมิใจที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ การเตรียมตัวเนี่ยคือโจ้เตรียมตัวมาตลอดตั้งแต่ทราบว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะได้มาประกวดเวทีนี้ได้รับคัดเลือกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการซักซ้อมเดินนะคะ การฝึกภาษาต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ จริงๆทุกอย่างมันออกมาจากข้างใน เราเป็นเจ้าบ้าน เราเป็นเจ้าภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี เป็นเจ้าภาพที่ดีค่ะ ทุกอย่างทำออกมาจากใจนะคะ การเป็นเจ้าบ้านที่ดีคนไทยไม่ยากเลยค่ะ ยิ้ม Smile Thailand นอกนั้นทุกอย่างเชื่อว่าโจ้ว่ามันต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ รับประกันค่ะสำหรับตัวโจ้ไม่กดดันค่ะเพราะโจ้คิดว่าถ้าวันนี้ได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยที่เหลือต่อจากนี้คือกำไรล้วนๆแล้วค่ะ คิดว่า แค่เราตั้งใจทำต่อจากนี้ทุกๆวันให้ดีที่สุดนะคะ โจ้เชื่อว่าความตั้งใจความภาคเพียรพยายามนะคะ ไม่ทรยศใคร เพราะว่ากว่าโจ้จะมามีวันนี้ได้จริงๆ เรื่องราวของโจ้ในความเป็นแม่มันก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อน ตรงที่โจ้เคยเป็นคุณแม่ป่วยซึมเศร้าหลังคลอดลูกนะคะ แต่โจ้ก็สามารถฝ่าฟันกับโรคนั้น มาได้ ถึงมันจะทรมานมาก แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเลย แต่ณวันนี้ได้กลับมาแล้ว แล้วก็มายืนอยู่ในจุดที่สง่างามที่สุด ภาคภูมิใจที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยโจ้เชื่อว่ามัน ไม่มีอะไรจะยากไปกว่านี้อีกแล้ว เชื่อว่ามันจะง่ายดายถ้าเราตั้งใจค่ะ ก็วันนี้จริงๆก็ต้องขอบพระคุณหลายๆฝ่ายเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่เสียสละเวลามาทำข่าวให้โจ้ แล้วก็ฝากแฟนๆนางงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีใดก็ตามโจ้เชื่อว่าความงามกับผู้หญิงนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันตลอดไปนะคะ ฝากเป็นแรงใจให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยในฐานะ Mrs. Thailand Asia International 2023 นะคะ ผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วมีบุตรแล้วนะคะ ผ่านความเป็นความตายมาแล้วจากการป่วยนะคะ ก็ฝากด้วยฝากเป็นกำลังใจโจ้เองก็จะขอเป็นตัวแทนแม่ๆหลายๆคนนะคะ ที่ประสบปัญหาแบบเดียวกับโจ้อยากจะเป็นตัวแทนที่จะช่วยเรื่องโครงการเกี่ยวกับเด็กที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับคุณแม่ที่ซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ฝากด้วยนะคะ โจ้จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ ในฐานะทั้งแม่ภรรยาแล้วก็ ตัวแทนประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ Okay, I would like to invite all married Asian women over the world Who dream of beauty pageant to become a beauty queen to join for this contest. ERM Thailand and Thailand are always welcome all of you.
โอเค.